ไม่เคยเลย ผู้กองให้มา แล้วก็มาถูกยิงนี่ก็ไปหาพ่อ พ่อขอ พ่อขออะไรสักอย่างเลยขอลูก ถ้าลูกให้ละ มาอะไรพ่อให้ลูกหมดเลยว่ะ ขออะไรพ่อ ขอไม่สู้คน อุ้ยพ่อ เราเป็นคนไม่สู้คนเราจะไปอยู่ไงล่ะพ่อ เออใช่ว่ะ แต่ว่าลูกต้องคิดนะ ถ้าสู้คนอายหมานะ ถ้าไม่สู้คนก็อายแค่คน เอ้าคำนี้แล้ว
ใช่
ต้องคิดนะ
หลวงพ่อท้วมเหรอตา
พ่อท้วมนี่แหละ
พ่อท้วมมานะขอไม่ให้ตาสู้คน
ขอไม่ให้เราสู้คน ให้เราคนไม่หนีคนอยู่แล้วเพื่อนมือเปล่าเรามีด
นะฮะ
เสื้อตัวนี้ขาดหมดแล้วนาน แต่เลือดเราไม่ออกอ่ะ
เพื่อนมือเปล่าแต่ตามีดนะ ใช่เลือดไม่ออก
ผลที่สุด พอนี่มาก็บอกมาพอเลย ลูกมาพอแล้วเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร
เจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร มาหาหลวงปู่ท้วมได้เลย
เสาร์ที่ก็ไป อาทิตย์ก็กลับ
อืม
อังคารก็ไป พุธก็กลับอยู่
ฮะ
เจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร
ไปหาหลวงปู่ท้วมนี่คือไปเรียนรู้วิชา
ก็ไปปลุกเสกให้วิชา
อืม
แล้วก็ยังเข้ากึ่งกล้องอยู่ในหัวสมองเราอะ ลูก อย่าสู้คน ใครทำอะไรลูกไม่ได้แล้วทำไม่ได้จริงๆไม่ว่ากี่ครั้งกี่ครั้ง ชักมาท้ายิงกันท้ายิง เฉยยืนเฉย มันก็ไม่เอา ตั้งเราก็ไม่มี มีดก็ไม่มีปืนก็ไม่มี มันมีปืน
อ๋อมันมีปืน
เดินผ่านไปผ่านมา เราก็เดินเราก็ยืนดูเฉย ไม่เคย พวกในนี้ยังว่า อาจารย์เอกนี่ ลูกศิษย์คนโปรดของอาจารย์ท้วม ลูกศิษย์ของพ่อท้วม
อืม
แล้วก็เรา มีครูมีอาจารย์เราไม่เชื่อครูเชื่ออาจารย์ เราจะไม่เชื่อใคร เราจะเชื่อครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์นะสอนให้ลูกศิษย์ได้ดีทั้งนั้น ที่หลวงพ่อให้สอนเน้นหนักที่สุด ทิศเองควรจะจำเอาไว้ดีเลย
ครับ
เรื่องอะไรจะมาผิดร้ายแรงเท่าเอาเมียเขานี่ไม่มี ร้ายที่สุดเลยเรื่องนี้ คนไหนลงเอาเมียเขานะ ไอ้นั่นไม่ยั่งยืน
อืม
แม้ก็คบกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่เอา
ศีลข้อสามเอาเมียชาวบ้าน
ฮะ
ห้ามเอาเมียชาวบ้านผิดร้ายแรง
โอ้ยตัวเดียวตัวนี้แหละ
ฮะ
สำคัญมาก ถือให้มั่น ถือให้มั่น เราอย่าไปเอาเมียเพื่อน เรา นึกถึงว่า แล้วถ้าเมียเราเพื่อนเอาอะ เราคิดแค่นี้
ใช่
ต่อไปนี้